ธุรกิจใหม่รวยกว่าเป็นนักร้องหญิงลีศรีจุมพลกลับมาปังอีกครั้ง ธุรกิจหญิงลีศรีจุมพล หลังกลับมาดังอีกครั้งได้แล้ว เรียกได้ว่ากำลังฮิตจริงๆสำหรับเพลงคาเฟอีนของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังหญิงลีศรีจุมพล โดยเฉพาะท่อนฮุกติดหูคิดสี่คิดสี่คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่อาราบิก้าโรบัสต้าอะไรดีนะมอคค่าซูเปอร์ริชอย่าคิดนาน ที่ตอนนี้ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี มีคนดังชาวเน็ตต่างนำท่อนฮุกไป cover กันมากมาย กระแสดังกล่าวสร้างความตื้นตันใจให้กับหญิงลีศรีจุมพลเป็นอย่างมาก เพราะหายจากวงการไปนาน เพื่อไปรักษาอาการของตัวเองอยู่หลายปี จนกลับมาทำเพลงคาเฟอีนได้ในที่สุด ซึ่งหญิงลีก็ได้ออกมาไลฟ์สดในเพจหลั่งน้ำตาความดีใจและขอบคุณแฟนๆสำหรับการต้อนรับกลับมาอีกครั้งของตนว่า ขอบคุณสำหรับทีมงาน PR แกรมมี่สู้กันมามากๆเลยนะ สู้กันมามากๆเลย หญิงลีดีใจ เพื่อนบอกว่าแกเพลงแกมาแล้วนะ เราก็ยังไม่เชื่อเท่าไหร่ ไม่กล้าคาดหวัง แต่พอเห็นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กส่งชาร์ตลูกทุ่งเข้ามาเมื่อวานเพลงขึ้นอันดับ 5 อย่างรวดเร็ว มันก็เลยดีใจนึกออกไหม ถึงมันจะได้ยอดวิวมากน้อยเท่าไหร่ก็ตามขอให้คนได้ผ่อนคลายแล้วก็คลายเครียด แล้วก็ได้นึกถึงตอนที่หญิงลีสู้มาตั้งแต่ตอนป่วยก็สู้ให้ตัวเองกลับมาให้ได้ นอกจากจับไมค์ร้องเพลงแล้วยังมีอีกหนึ่งธุรกิจที่นักร้องลูกทุ่งหมอลำซิ่งดังอย่างหญิงลีศรีจุมพลทำไว้คือสวนน้ำรีสอร์ทที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่เจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเผยรายได้ของธุรกิจสวนน้ำรายได้ต่อปีนั้น รวยกว่าเป็นนักร้องอีกด้วยหญิงลีได้รับประมาณ 1 ล้านบาทต่อปี พร้อมทั้งบอกด้วยว่าภูมิใจค่ะ สร้างด้วยเงินสดทั้งหมดไม่มีหนี้สินทั้งทรัพย์สินและรถยนต์ 11 คัน และงานนี้แฟนคลับใจหายใจคว่ำไปตามๆกัน เมื่อจู่ๆลูกทุ่งสาวหญิงลีศรีจุมพลออกมาอัดคลิปด้วยเสียงสั่นเครือประกาศ หากตนจากไปก่อนมีทายาทขอยกทรัพย์สินที่มี สร้างมูลนิธิเด็กกำพร้าทำให้บรรดาแฟนคลับต้องเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ โดยรายละเอียดในคลิปหญิงลีได้อัดคลิประบายความในใจยาวประมาณ 7 นาทีลงโพสต์ โดยสรุปว่าประกาศถึงทรัพย์สินในอนาคต หากหญิงลีเสียชีวิตจากเหตุการณ์ใดๆก็ตามในคลิปนี้ ถือเป็นพินัยกรรม ขอยกทรัพย์สินลันลากรุ๊ป 3 คูหา 6 ชั้น ย่านสายไหม ยกให้เป็นสาธารณกุศล เป็นมูลนิธิให้เด็กกำพร้าที่พ่อแม่ไม่มีกำลังเลี้ยงดู ได้อยู่อาศัย และสุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้คุณหญิงลี หากใครเต้นเพลงนี้หรือติดเพลงนี้เอามาโชว์คอมเมนต์กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณหญิงลีกันค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ